กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ArBungZ วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Resident Evil Resistance วันนี้เราจะมาเล่นเป็น ตัวละครที่เป็นชื่อว่า Mastermind นะครับผม ซึ่ง Mastermind ของเราเนี่ย มีอยู่ตัวเดียว นั่นก็คือ อะไรวะแอนนา มั้งในที่สุดท่านผู้ชม เจอสักทีเฮ้ยหาตั้งนาน ไม่ใช่แอนนา <laughs> แอนเนตไม่ใช่แอนนา รอกัน20 นาทีอะกว่าจะเจอคนมันน้อยจังวะ จะไปแอนนา Birkin ดาวทาวเอาเป็นพีซ่า3แล้วกันเนาะ เอาไปส่งพีซ่าแล้วกันฮะมา แล้ว แอนเนสเต้แอนเนส Birkin นะผมมีไทออนมาตินโอมาตินผมเกลียดมากมันมีแฟดไงที่ผมรีวิว
I calculate your odds of survival at 32.3333%.
ไป มาตินมันน่าเบื่อตรงที่มันมีแฟดนั่นแหละ <laughs> 2.333% อ้าวเจ็บอย่างนี้สวยดิควิกดอ
Repeating
ปึ๊บ รีบจังวะเพื่อน เพื่อนรีบจังอะเพื่อนใจเย็นดิ
I cannot sit idly by while you attempt to use that.
โอ้โหรีบไปจังอะ
This'll teach 'em to make jokes about my name.
โอ้โหเอ้ย มันชมมันรีบชิบหาย ล็อกไป
This does not seem optimal.
โอ้โหทำไมเมาส์มันเลื่อนช้าจังวะ
Your continued efforts only place humanity in greater danger.
เฉย โอเค
Not lethal by itself, but it should buy me some time.
เอายิงทำไมครับพี่ เอาหันดิเพื่อนเร็วดิเมาส์เอ้ย ไอชิบหายไปหมดแล้วเฮ้ย
Even should you proceed, I will stop you yet.
โหผมพลาดว่ะ เฉย แม่ง ไม่ชินเลยว่ะเล่นตัวเนี้ย เฉย ไปไหนแล้ววะ ยัดเข้มีเต้นโชว์ด้วยดูดิ300ไปดิ
There are more of you alive.
โหยมันผ่านไวมากคุณผู้ชมเป็นงานมากเลยว่ะ อะไรวะ ผมว่าตอนนี้น่าจะ ยับเยินนะ
You may be slightly nearer to freedom,
ผมว่าอุ้ยซอมบี้ด็อก
but I will not,
ว้าว
cannot let you reach it.
ผมก็ฉีดให้มันดีจังหวะเนี้ย ปึ๊บฉีดอ๋ออันนี้คือเอาไว้ฮิววะ ฮิว โหมันทำไมมันฟาดแรงจังวะ โหเนี่ยมันมีแฟดผมโคตรเกลียดเลยแฟดเป็นเงี้ย มันน่ารำคาญมากแฟดอะ โหพลังงานหมดว่ะ เอานี่มา โหมันเป็นงานที่ผายเลยตีเนี้ย เฉย เจอตีโหดฮะลำบากนิดนึง มานี่มา มา ไปไหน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  ไปไหน โถ่เอ้ย น่ารำคาญจริงๆมาดิเดี๋ยวเจอแน่ มาดิ ฮิว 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 โหมันยิงกล้องผม
I will find you.
โอ้โห เอ้ย โคตรลำบากเลย มันเล่นเป็นงานชิบหายคุณผู้ชม โหมันเล่นเป็นงานมาก
You may take its key, but the virus will still be eating that opening.
เหยียบสิ เหยียบสิเหยียบสิเหยียบสิ มาดิ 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 เถอะ ยิงผมอีกละไอ้นี่มัน สายยิงนะใช่ไหม ล็อกไป อ้อออกได้ไงวะเฮ้ย มาดิ
These creatures should never have been made.
มาดิผมโอ้โหเอ้ย
But at least they prove useful here.
ไอ้นี่จะตายยังเนี่ย มาดิ zombie dog ล็อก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  เดี๋ยวมันจะ zombie dog ผมแน่ โหมันฉลาดคุณผู้ชม เฮ้ยตัวแรกมาแล้วเว้ย ที่เพียงว่าผมใช้ไม่ได้แค่นี้เอง มาดิ มาดิ มาดิ
Don't think of this as winning.
เฉ ย
Think of this as selfishness.
แลนไม้วาง ป๋าชาแซมก็มา ชาแซม เฉยเปลี่ยนเซตใหม่เลย เอาเว้ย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  โหยเจอคนโหด โคตรสวย ไอ้นี่เล่นเก่งมากเลยไอ้ TI เนี่ย มาเด ยิงโดนเพื่อนเองนะ ท่านผู้ชมมันผ่านไป2ด่านแล้วว่ะ โถ่เอ้ย เล่นเก่งจริงๆเลยพวกเองเนี่ย หลังจากอัปเดตใหม่ก็มีแต่คนเล่นโหดฮะ มันออกมาแล้วเว้ย ด่านสุดท้ายแล้วสินะ
I am surprised you have come this far.
ฉันเซอร์ไพรส์จังนะที่คุณมาได้ไกลขนาดนี้
Shall revise my strategy.
อยู่ไหนวะ เอาขึ้นไปเลยจังหวะเนี้ย เดี๋ยวมันเจอผมแน่ตรงเนี้ยเยอะแน่ มาเดี๋ยวผมพร้อมอะ แลนด์ไมล์ ไหนวะ ผมว่ามันน่าจะเจ็บอยู่นะ มา โอเค โหยนี่ฉลาดชิบหายเลยไอเนี่ยเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ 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 เก่งนักเหรอมันยิงผมได้เลยผู้ชม มาดิ
Each step they take brings you closer to death.
โอ้ยผมว่าผมคุมแล้วว่ะ
Make your peace.
ไม่ไหวละ ผมว่าผมต้องคุมน้ำชมผมว่าผมต้องคุมแล้ว มาดิ ไอ้นี่แดงแจ๋นะ โหหนีเลยว่ะโอ้โห แม่ง เดินเป็นว่าเล่นเลยนี่ เดี๋ยวแล้วทำไมผมใช้ ทำให้ตายไม่ได้อ่ะ อุ้ย อัน นี้มันเรืองแสงเลย
You will not destroy them all.
มา แลนด์ไมล์โอเค ซอมบี้วางนี่ โอ้โหมันระเบิดอีกแล้วอะไรวะ ซอมบี้หมามา เอาชิบหายเล่นแค่ตัวเดียวเอง มาเด ลงไปข้างล่างซะ ผมชมเป็นงานมากเลยว่ะผมเรียก อันนี้ไม่ได้ฮะ
This device is stronger than you think. You will need to do more to escape.
มาเด ลุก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 เร็วเร็วลุกเร็วขอร้อง ผมไปคุมตัวกาก ซอมบี้หมา ผมมันเผาอีกแล้วว่ะ เอาไปกิน ขอนี่หน่อยดิ เร็วสิเพื่อนอ๋อ โอเคโอเค ฟื้นเร็วฟื้นเร็ว
Sufficient for this task, I believe.
เร็ว โอ้โหโดนเหยียบช็อตอีกบ้าเอ้ย ไม่อย่างนี้สิวะโอ้โหแม่งเล่นเป็นงานมากไอ้นี่ มันจะออกแล้วเหรอเดี๋ยวแล้วทำไมผมใช้ ทำให้ตายไม่ได้เหรอครับ มาแล้วสินะ
William, we must put an end to this terrible chapter.
มาแล้วสินะ โอ้โหโอ้โหมันขว้างซะ โอ้โหโอ้โหดูมันลุมผมดิ มาดิ โถ่เอ้ย มันลุมโอ้โหโอ้โหดูมันผู้ชมดูดิ ไอ้นี่มัน มา มาดิ มาดิ ตายซะ คนนึงก็ยังดีวะ คนนึงก็ยังดีวะ
You will all end like this.
คนนึงก็ยังดี อีกคนออกไม่โดนไอชิบหายไม่โดน ไปดิไปดิไปดิ อีกคนนึงก็ยังดี คนนึงก็ยังดี ตาย ตายซะ โหยมันฉลาดเว้ย โอ้โหทีผมอีกโอ้โหผมแพ้ว่ะ แม่งเล่นโคตรเก่งเลย อะไรวะ ฆ่าได้ตัวเองอ่ะ
This is no victory. Your selfishness has doomed mankind.
ออกซะหมดเลย แรงซีจะตายถูกวะ หรือว่าผมอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นเป็น Mastermind วะโอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้ากันเดี๋ยวคลิปนี้ขอสั้นๆกันแล้วกันนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ยาวๆแล้วกันสวัสดีครับเจอกัน